สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรทำกับแอร์รถยนต์นะครับผม ระบบทำความเย็นภายในรถยนต์นะครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าแอร์ถือว่ามีความสำคัญกับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะเพราะต่างก็รู้ดีกันว่าอากาศในเมืองไทยนะครับมันช่างร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินหากขับรถไปไหนมาไหนนะครับแบบไม่มีแอร์คงได้หงุดหงิดอารมณ์เสียเป็นแน่แท้นะครับ ซึ่งนอกจากการดูแลรักษาที่ต้องทำเป็นประจำแล้วข้อห้ามต่างๆที่ไม่ควรทำก็มีเช่นกันครับและบางคนนะครับอาจไม่รู้ตัวเลยว่าได้กระทำสิ่งต่างๆที่อาจทำร้ายแอร์ลงไปแล้ว เอาเป็นว่ามาเช็คกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างที่ห้ามทำหรือไม่ควรทำกับระบบแอร์รถยนต์บ้างมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งเลยนะครับผมนำการบูนมาใส่ไว้ในรถ หลายๆคนนะครับใส่หรือแขวนการบูนไว้ในรถเพื่อให้ภายในรถมีกลิ่นหอมมีความสดชื่นซึ่งในความจริงแล้วนะครับมันก็มีความหอมความสดชื่นอยู่จริงๆแต่บางคนนะครับอาจไม่รู้ว่าการบูนมีการระเหยระเหิดตลอดเวลาเพราะแบบนี้นะครับมันจึงส่งผลให้แผงคอยล์เย็นคอยสะสมไอจากการบูนตลอดเวลา อีกทั้งเมื่อรวมเข้ากับสิ่งสกปรกฝุ่นและความชื้นก็จะทำให้ระบบแอร์เกิดการอุดตันเร็วขึ้นนะครับ สอง ครับ ปรับแต่ระดับความแรงของพัดลมไม่เคยปรับระดับน้ำยาแอร์จริงๆแล้วนะครับการปรับระดับความเย็นน้อยหรือมากนะครับทางที่ดีควรปรับน้ำยาแอร์ให้สัมพันธ์กันด้วยนะเช่น หากคุณเพิ่งขึ้นรถมาแล้วอากาศร้อนมากๆจะปรับพัดลมแอร์เบอร์แรงสุดไปเลยก็ได้แต่อย่าลืมว่าปรับน้ำยาแอร์ให้เหมาะสมด้วยนะครับเมื่อความเย็นได้ที่แล้วนะก็ค่อยปรับลดความเย็นลงมาเป็นแบบปกติและอย่าลืมปรับน้ำยาแอร์ลงด้วยนะครับให้พอดีเช่นกันมิฉะนั้นนะครับหากปรับลดไม่สัมพันธ์กันแล้ว อาจจะทำให้เกิดความชื้นในระบบและทำให้แอร์พังไวกว่าปกตินะครับ สาม ครับ ไม่เปิดแอร์ก่อนสตาร์ทไม่ปิดแอร์ก่อนดับเครื่องยนต์ อันนี้นะครับในสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับรถยนต์ที่มีอายุอาจจะมากกว่า สามสิบ ปีเนี่ยอาจจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นได้นะครับผมก็คือว่า มันอาจส่งผลต่อไดชาร์จรถยนต์อย่างมากนะครับเนื่องจากกระแสไฟจะกระชากอย่างรุนแรงทำให้ไดชาร์จเสื่อมหรือชำรุดเร็วขึ้นเก็บไฟไม่อยู่สุดท้ายไดชาร์จพังกลับบ้านเก่าก่อนเวลาอันควรแต่อย่างที่บอกไปนะครับรถยนต์สมัยใหม่เนี่ยปัญหาเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นละจะเป็นปัญหาสำหรับรถยนต์รุ่นเก่าๆเท่านั้นเองนะครับผมยังไงเรื่องนี้ไม่ได้ว่ากันนะถ้าจะแบบดับเครื่องแล้วไม่ปิดแอร์ก่อนหรือว่าเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องอ่ะไม่ว่ากันเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันยังไม่ทำงานนะครับจนมันจะมีความ delay อยู่นิดนึงนะโอเคยังไงก็ลองดูกันนะครับสี่ครับผมปิดหน้ากากแอร์ ในส่วนข้อนี้นะครับผมอาจเป็นเพราะระดับแอร์เย็นจนเกินไปทำให้การปิดหน้ากากแอร์หรือช่องแอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าซึ่งจริงๆนะครับคุณควรจะปรับลดระดับที่พัดลมและปรับระดับลดที่น้ำยาแอร์มากกว่านะเพื่อให้ระบบแอร์เนี่ยจะได้ไม่เกิดความชื้นสะสมนั่นเองนะครับห้าครับผม เปิดช่องรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารนะครับการกระทำแบบนี้นะครับเหมือนกับการปล่อยให้สิ่งสกปรกมลพิษและฝุ่นละอองที่อยู่ภายนอกนะครับเข้ามาสะสมภายในรถได้และเมื่อเวลาเปิดแอร์นะครับก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ฟุ้งกระจายอยู่ภายในและถูกดูดเข้าไปในระบบทำให้แผงแอร์สกปรกนอกจากนี้นะครับยังอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วยเช่นกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมหากใครยังมีการทำแบบอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะแนะนำว่าให้ลองปรับเปลี่ยนการกระทำนะครับผมเพราะนอกจากจะทำให้อายุการใช้งานของระบบทำความเย็นภายในห้องโดยสารเนี่ยและระบบไฟลดลงแล้วมันยังส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วยเช่นกันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะสักครู่นะครับผมอย่างเรื่องข้อสามในเรื่องการเปิดปิดแอร์เนี่ยรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วแหละนะแต่จะมีปัญหากับรถยนต์ที่มีอายุมากกว่าสามสิบปีขึ้นไปนะครับผมก็เคยทำคลิปลักษณะนี้ว่าเออเฮ้ยเราควรจะดับเครื่องก่อนสตาร์ทไหมหรือว่าเราเปิดสวิตช์แอร์ทิ้งไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องอ่ามันจะมีผลเสียอะไรยังไงบ้างนะครับผมในคลิปนั้นผมก็ได้อธิบายได้ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ